สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเสียงท่อเดิมของ CB300r นะคะ แนะนำให้ใส่หูฟังนะคะ เพราะว่าลองฟังดูแล้วใส่หูฟังเสียงจะเหมือนเสียงจริงมากๆ แต่ถ้าไม่ใส่หูฟังเสียงมันจะเพี้ยนไปนะคะ ไม่เหมือนจริง ลองมาฟัง ลองเปลี่ยนมาดูช่วงถ่ายไกลๆนะคะ อาจจะทำให้ลดเสียงลมลงได้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ